สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Sensei เช่นเดิมนะครับผมและใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะแนะนำการปิดรายการค้นหาในช่องค้นหาของ File Explorer กันครับผม ช่องค้นหาของ File Explorer อยู่ตรงไหน เราไปดูกันก่อนครับนั่นก็คือเมื่อเราเข้าที่ This พี ซี หรือเข้าไดอะไรก็แล้วแต่ของเราเนาะได้ C ได้ G แล้วแต่คนจะใช้เลย แล้วเรา search ไฟล์ของเรานะครับ ค้นหาที่ช่องตรงนี้ และจะมี list ขึ้นตรงนี้ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะปิดเจ้า list ตรงนี้แหละครับผม ที่ผมต้องการที่ต้องการปิดนะ ก็คือจะไม่ให้มันปรากฏอีกเลย เรา search อะไรเราก็ search ได้ตามปกติ แต่จะไม่ปรากฏรายชื่อที่เรา search หรือ list รายการที่เรา search ก่อนหน้านี้กลับขึ้นมาอีกแล้วครับผม โอเค เราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ซึ่งการตั้งค่านี้จะตั้งค่าผ่านเจ้าตัว Registry Editor นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสะดวกก็อย่าลืมทำ System restore ไว้ก่อนนะครับ โอเค ก็ให้ลงไปใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม จากนั้นเพื่อนๆจะเจอลิงก์ประมาณนี้อยู่นะครับผม การตั้งค่าผ่าน Registry Editor นะครับ ก็ให้เพื่อนๆก๊อปคำว่า Registry Editor มาเลยครับ คลิกขวาเลือก Copy ครับ จากนั้นนะครับมาที่ช่อง Search ของเพื่อนที่หน้า Desktop นะครับผม คลิกขวาครับ เลือกวาง จากนั้นนะครับก็เปิด Registry Editor ขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเพื่อนเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ต่อไป Copy Link นะครับผม ตรงนี้ แบบนี้นะครับผม อย่าให้มีช่องว่างข้างหลังเกินกว่าที่ผมวางไว้นะ เพราะว่ามันจะก๊อปไปด้วยแล้วมันจะ error ให้เลือก Copy เหมือนเดิมครับ จากนั้นมาที่ช่องข้างบนนะครับ ให้สังเกตที่ช่องด้านบนนะครับผมคำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ใส่ backslash ไปด้วยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วค่อยวางไฟล์นะครับผมหรือวางลิงก์ปลายทางแล้วกด enter ครับ เมื่อมาถึงลิงก์ปลายทางนะครับผมให้เลื่อนลงมานิดนึงตรงนี้และดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครที่มีคำว่า Explorer อยู่แล้วถือว่าคุณโชคดีครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องสร้างก่อนนะครับผม Explorer ก็ให้กลับมาที่ข้างใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับผมเน้น Copy นะครับไม่ไม่อยากให้พิมพ์เองเพราะว่ามีโอกาสผิดพลาดแล้วอาจจะไม่ได้ผลนะครับ คลิกขวากด new ครับผมกด new key นะครับผมเป็นการสร้างโฟลเดอร์ แล้วก็คลิกขวาและวางครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้โฟลเดอร์ Explorer ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับผมให้คุณคลิกที่โฟลเดอร์ Explorer แล้วมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ก็กลับไปที่ใต้คลิปวิดีโออีกเช่นเคยครับ ให้ Copy นะครับ แต่มาแค่ตรงนี้นะเท่ากับหนึ่งไม่ต้อง copy นะ คลิกขวาเลือก Copy ครับ จากนั้นนะครับผมมาที่หน้าตรงนี้ คลิกขวาเหมือนกันครับ แต่เป็น new ที่ dword สามสิบสอง นะครับผม ตรงนี้ เมื่อกดสร้างปุ๊บ ก็คลิกขวาและกดวางครับ เราจะได้ชื่อที่ผมให้ก๊อปมาแล้วเนาะ Enter ปุ๊บ จากนั้นนะครับเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยน value data ให้กลายเป็น หนึ่ง ครับ เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วกดโอเค เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับผมต้องการอ่าต้อง restart เครื่องอีกหนึ่งครั้งนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะให้ list กลับมาเหมือนเดิมเมื่อเราปิดไปนานๆแล้วเราอยากให้กลับให้บล็อกหรือ list ที่เรา search กลับมาก็แค่มาลบไฟล์ Explorer ตรงนี้ออกนะครับผมหรือใช้ลิงก์เดียวกันตรงนี้มาถึงแล้วกดแล้วก็กดลบไฟล์ Explorer แค่นั้นก็จะกลับมาทำงานตามปกติแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมเมื่อตั้งค่าหมอผมเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวผมจะจ้ำไปตอนที่ restart เครื่องกลับมาแล้วนะครับว่า list จะขึ้นอยู่ไหมนะครับผมเป็นการ พิสูจน์ให้ดูด้วยครับ โอเคครับผมตอนนี้กลับมาที่หน้าเดสก์ท็อปของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก restart เครื่องไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ช่อง search เลยครับผมตรงนี้เมื่อคลิกเข้ามาจะเห็นได้นะครับว่าไม่มีไฟล์ก่อนหน้าครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่ไดรฟ์แล้วแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งจะเห็นได้นะครับ ไม่มี list รายการที่เรา search ก่อนหน้ากลับขึ้นมาหรือปรากฏให้เราเห็นแล้วครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเคลียร์รายการหรือปิดรายการค้นหาในช่องของ File Explorer เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับผมสำหรับ mission ในวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าเกิดผมพบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้น ผมจะนำมารวบรวมไว้ในช่องนี้เช่นเดิมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ